มาโชว์ซิ่งหนึ่งรอบ
โชว์แวน
ใช่ครับ
ผมมันมีโอกาสได้ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บ่อยๆต้องคนนี้ดีกว่าคนนี้ผมว่าคนนี้ไม่ค่อยได้ขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อโจซิ่ง ใช่เมื่อกี้เกือบจะล้มไปรอบนึง <laughs> เราต้องตีโค้งใช่ครับผมก็สนุกดีครับสนุกดีครับแล้วก็ได้มาเห็นเซตที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมากของเวสป้าครับก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับ
พี่ไบร์ทบอกว่าพี่ไบร์ทขี่บ่อย
ผมขี่บ้างครับคือเวลาแบบ ออกมาฟิตเนสแถวบ้านหรือว่าไปซื้อของเซเว่นอะไรเงี้ยผมก็จะได้ใช้มอเตอร์ไซค์บ่อย
เป็นไงบ้างรุ่นนี้มันแบบเหมาะกับเราไหม
โอ้ผมว่า เริ่มจากสไตล์ก่อนผมว่าคือเวสป้าเป็นมอเตอร์ไซค์สำหรับคนที่แบบว่ามีสไตล์อยู่แล้วใครที่ขี่เวสป้าก็จะดูแบบเป็นเทรนด์ดูทำอะไรสู่ร่วมสมัยดูคลาสสิกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันทำให้ลุคของเรามันสมบูรณ์แบบ
วินนะคะ
ครับเช่นกันเลยครับคือผมรู้สึกว่าสไตล์ของเขาด้วยสีของเขาเนี่ยมันขับง่ายแล้วทั้งได้ทั้งยูนิเซ็กผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยทั้งวัยรุ่นก็ได้โตหน่อยก็ได้ครับขับได้หมดเลยครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะเห็นแบบว่าขี่เวสป้าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออมีโอกาสไหมคะ
ครับผม แต่จริงๆผมว่าสำหรับผมนะผมไม่ค่อยได้ขี่แต่พอผมไม่ได้ขี่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันขับง่ายมากๆขี่ง่ายมากๆเลยครับเราจะขี่สั้นๆไปทำงานก็ได้หรือไปซื้อของหน้าปากซอยก็ได้
และจริงๆสมรรถนะดีด้วยคือไม่ใช่ว่าเห็นว่าหน้าตามันแบบดูมีสไตล์น่ารักแล้วจะขับไม่ดีแต่จริงๆคือเร่งขึ้นระบบเบรกอะไรก็คือผมว่ามันปลอดภัยมาก
ฝากหน่อยเผื่อใครสนใจเนาะ
ก็
ครับผมได้ครับก็ฝากเป็นรุ่นของผมด้วยกันนะครับเป็น
ครับ
LX 125 iGet นะครับ Sand Edition นะครับเป็นสีเบจนะครับผมก็ขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลย
ครับผมของผมนะครับวันนี้ที่ผมขับ
คลับเหรอครับเป็นคลับแล้ว
ครับ ครับของผมวันนี้ที่ผมขับนะครับก็จะเป็น S125 นะครับ iGet C Edition ครับผมเป็นสี blue ครับนี่ครับก็ผมว่าขับได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงน่ารักมากๆครับมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีกระจกข้างหน้าด้วยมีตะแกรงข้างหลังด้วยก็คือแบบ
กันลม
ใช่ใช่ functional มากๆครับก็ฝากด้วยครับ
ใช่หมวกกันน็อกครับ
ถามถึงไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างคะ
โอ้ย happy happy
อ๋อ side by side side by side โอเค
happy มากเลยครับก็เป็นอีกคอนเสิร์ตหนึ่งที่เรารู้สึกภูมิใจมากๆเช่นกันครับคือทั้งสองรอบเลยเนาะแล้วก็คนดูเยอะมากๆเลยแล้วแฟนแฟนคลับญี่ปุ่นก็คือน่ารักเหมือนเดิมเลยคิดถึงตลอดเลย
อืม
คน 20,000 คนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่สอง
สองรอบประมาณ 20,000ใช่ครับใช่
รอบ
พอเห็นโอ้โหจำนวนคนมันไม่ต่างจากเมืองไทยตอนที่จัด
ใช่ใช่
ผมว่า คือมีความสุขมากเลยครับคือทุกครั้งที่เรากลับไปญี่ปุ่นเรามีความสุขทุกครั้งแต่ครั้งนี้มันพิเศษมากๆเพราะว่ามันคือมันมีแค่พวกเราสองคนที่แบบว่าอยู่กับพวกเขาทั้งฮอลอะไรเงี้ยมัน กลับมาไม่มีแรงทำงานอ่ะพูดจริงไม่รู้สึกเหนื่อยเลยครับสำหรับงานนี้
เหมือนไปมอบพลังแต่จริงๆเราได้พลังกลับมา
ครับ
โอ้สุดๆครับสุดๆ
ว่า
ใช่ครับ
เห็นว่ามีบนเวทีบอกว่าถ้ากลับมานี่ก็อยากที่จะกลับมาเป็น ไปด้วยกันอีก
อ๋อจริงๆคือ มีเหมือนมีแบบบอกเขาประมาณว่าคือเดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะมีโอกาสได้กลับมาไม่ว่าจะกลับมาสองคนหรือว่าถ้าเรากลับมาคนเดียวเราก็จะพยายามพาเขาไปเที่ยวด้วยกันด้วยอะไรอย่างนี้
ครับ
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ไปทำงาน
เห็นรอยแล้ว
คือก็ไปเที่ยวและชอบประเทศนี้มาก
โอ้มากๆครับ
ใช่มากๆเลยครับคือผมมีโอกาสไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วกับครอบครัวอะไรครับก็รู้สึกแบบดีใจทุกครั้งที่ได้กลับไปครับเพราะเราเป็นคนแบบชอบกินชอบไปสวนสนุกไปเล่นเรารู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่แบบมีทุกอย่างครบมากตอบโจทย์
อืม
ไปละค่ะชอบอะไร
ผมชอบจริงๆชอบแทบทุกอย่างเลยครับด้วยความที่เราชอบบ้านเมืองเขาเราชอบอากาศเราชอบอาหารแล้วก็จริงๆผมชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่นแต่เด็กเวลาเราได้ไปเราเหมือนเราได้ไปอยู่ในโลก
ขยับมาแล้ว จะให้ขยับ
ที่เราเห็นตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยมันแบบมองถนนมองพื้นมองสายไฟอะไรมันก็ฟินไปหมดครับ
มันตอนที่ไปญี่ปุ่นทำผมใหม่
อ๋อมัดจุก
ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่ครับ
เออปกติไม่ค่อย
เพราะมันเพิ่งยาวครับ เพราะว่า
ง่ายๆเลยง่ายๆเลย
แต่เดี๋ยวน่าจะทำเรื่อยๆครับเพราะรู้สึกว่าแบบมันอยู่ในความยาวที่พอจะทำได้แล้วก่อนหน้านี้ผมพยายามจะมัดอยู่แต่มันก็จะดูเป็นเหมือนจุกหมดอย่างเงี้ย
ก็สอบ
เหมือนน้ำพุอ่ะ ก็ยังไม่ค่อยโอเค
อันนี้ต้องขายหูใหม่ด้วยเพราะว่า
พอแล้ว
อะไรนะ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 
ไม่
จบ
คือ มันต้องเป็นการเจาะหูมันต้องเป็นประเด็นเลยเหรอ
เออต่อไงต่อ
ไปเจาะหู
มันเป็นเรื่อง
ใช่
อ๋อคือ
น่าตื่นเต้น
เขียนข่าวได้ใบจอหูเลย
ผม กำลังจะถ่ายทำซีถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ครับซึ่งในเรื่องอ่ะ
เออ
เขามีเจาะหูเขาใส่ต่างหูทั้งเรื่องแล้ว คือเคยไปถ่าย teaser มาแล้วมันใส่เป็นแบบบีบครับมันหลุดบางทีเราถ่ายจบซีนแล้วมาดูฟุตอ้าวหูไม่คอนหูหลุดไปถ่ายใหม่ซึ่งผมว่าแบบมันดูยุ่งยากในการทำงานผมก็เลยตั้งใจว่างั้นเจาะเลยแล้วกันไม่เป็นไร
โอ้
เดี๋ยวนะคุณเจาะสองข้างเลย
เจาะสองข้างเลยคนในเรื่องใส่สองข้างเลย
จริงๆเคยเจาะมาก่อนไหมหรือว่า
ไม่เคยครับอันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
คือเจาะเพื่อ
ร้องไหมร้องไหม
อะไรนะครับ
ร้องไหมตอน
โอเคนะผมว่าตรงนี้ไม่ค่อยเจ็บแต่ว่าเห็นเขาคือเขามีเป็นกราฟว่าตรงไหนเจ็บเท่าไหร่บ้างตรงนี้คือแบบ basic ที่สุดอะไรเงี้ย
เขาหลอกล่อไหมตอนเจาะแบบว่า
ชวนคุย
ชวนคุย
อ๋อไม่คือผมไม่ค่อยกลัวเข็มโอเคอยู่
เออ
เขาเรียกว่าทุ่มสุดตัวเพื่อ
พูดสุดตัวเพื่อความสบายครับนะฮะจะได้ไม่ต้องถ่ายใหม่เวลามันหล่นใช่ใช่ใช่
ชวนวินไปสอบไปสอบด้วย
อ๋อพี่วินจะเจาะไหมจะเจาะไหม
อะไรครับ ไม่มีไม่ยัง ไม่ได้เจาะเลยครับ
เจ็บไหมอ่ะ
มาถึงผมแล้วครับพอดีผมเพิ่งไปตัดผมมาเอาอะไรวะเนี่ย
วินกลัวเข็มเหรอคะ
ใช่ครับ
กลัวเข็มเหรอคะไม่กล้าตอบ
ไม่กลัวครับไม่กลัวครับแต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่อยากเจาะตอนนี้
ก็จะรออีกแบบเนาะ
ต้องรอกันแผนอนาคต
ไปก็รออีกแบบนึงเนาะ
ครับขอบคุณมากครับ
ก็ปิดแล้ว
อ่านขออนุญาตถามน้องวินที่ล่าสุดได้รับรางวัล
ครับ
ได้รับเลือกให้เป็นแบบ อะไรนะดาวรุ่งของเอเชียที่เป็นแบบถูกปะ
อ๋อของโฟ
ของเอเชีย
บอก อ๋อครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับคือตอนแรกเราเห็นใน Twitter แล้วอะไรเงี้ยเราคิดว่าแบบเฮ้ยของปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นหัวหนังสือที่แบบระดับโลกแล้วก็ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอกดเข้าไปดูจริงๆโอ้มันเว็บไซต์เขาจริงๆเลยอะไรครับก็ดีใจครับดีใจมากๆครับก็จะพยายามพัฒนาผลงานของเราให้ดีๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ
เห็นว่าคนไทยคนแรกเลย
ใช่ครับใช่ครับผมก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจ
แปลว่าพอตอนที่เราเห็นแรกที่เราบอกของปลอมแปลว่าเรารู้สึกว่าแบบมันเฮ้ยมัน
ได้มันดูยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากๆเลยตอนแรกเราก็เลยกดเข้าไปดูนั่นแหละครับแล้วก็พอกดเข้าไปแล้วมันก็เป็นเว็บไซต์ของเขาอะไรเงี้ยก็ชัวร์แล้วล่ะ ดีใจครับดีใจ
พอเหมือนพอเราได้เขาเรียกอะไรนะพวกแบบรางวัลการันตีอะไรอย่างเงี้ยมันกดดันตรงนี้เนี่ย
ผมว่ามันก็เป็นกำลังใจให้เราขับเคลื่อนแล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไปครับแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปครับผมก็ดีใจกับผลงานที่ผ่านมาที่เราเต็มที่แล้วเราก็ตั้งใจแล้วก็มีคนเห็นครับ
ถามถึง fan meet ที่ฮ่องกงหน่อยค่ะตอนนี้เตรียม
ครับ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
โอ้
ครับผม
พร้อมครับจริงๆพร้อมมากครับผมว่าพอเราผ่านญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเราได้เขาเรียกอะไรเป็นการซ้อมใหญ่เป็นการแบบอะไรเงี้ยหนึ่งครั้งแล้วหลังผมคิดว่าประเทศต่อไปมันก็เราน่าจะทำงานกันได้ราบรื่นขึ้นราบรื่นขึ้นเรื่อยๆเลย
อืมครับ ครับ
จะมีอะไรพิเศษให้แฟนคลับที่ฮ่องกงได้แบบ
กว่าเดิมไหมอะไรอย่างนี้
ว้าวบ้างคะ
บอกเขาไป
จะบอกไม่ได้สิมันเป็นความลับมันเป็นความลับ
ครับผมรอดูครับ
มันคือความพิเศษไง
ใช่ ใช่มีความ
อ๋อมันคือความพิเศษ
คำตอบให้
พิเศษใช่
ก็คือให้รอดู
เอาง่ายว่าแต่ละที่ก็จะไม่ซ้ำกันว่างั้นเถอะ
special มาก
เออ
ใช่ครับผมก็จะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนแต่ละ
ก็จะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปในประเทศ
อย่างอย่างนี้มีแฟนเดี่ยวจะได้เห็นแฟน
ประเทศไป
เราล่ะ
เดี่ยวที่ไปที่แบบประเทศตัวเอง
ติดตามครับ
นี่
เอาเลย
เดี๋ยวมาหลอกไม่ดี
ติดตามอย่างนี้
แต่มีแน่นอนครับ
แต่บัตรโซเอาภายใน4 นาทีเลยนะคะ สำหรับ fan meet ฮ่องกง
อ๋อเหรอครับ
ขายหมดไปแล้ว
อ๋อ
โอ้ ขอบคุณครับ
มีรอบเสริมอะไรอย่างงี้ไหมมีแผนหรือยัง
เออ
ที่ห้อง ไม่อันนี้ไม่ทราบเลยครับน่าจะ
ทำไม่ได้
ไม่
ใกล้เข้ามาแล้ววันที่8เราตื่นเต้นมากขนาดไหนคะ
อะไรนะครับ
ใกล้เข้ามาแล้ววันที่ 8 แล้วใกล้ไหมคะ
ตื่นเต้นไหม
ใกล้แล้วอีก8
8 วัน
ใกล้
วัน
อ๋อ
ตื่นเต้นงานที่จะถึงก่อนหน้านั้นมากกว่าครับตอนนี้ยังมีงานอีกหลายงานก่อนที่จะไปใช่ครับใช่ครับ
มีหลายงานมากครับผมใช่ใช่
อันนี้ไปร้อยแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
ร้อยแล้วใช่ไหมลูก
ละลายแล้วครับ
พวกเรา
พวกเราก็ไม่
พี่พวกเรากันร้อนโอเค
โอเคนะ
ครับผมขอบคุณคร
โอเคนะ
ขัอบคุณนะ
บ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
ไป
แป๊บนึงแป๊บนึง